สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ พอดีเช้านี้นะคะ ได้โอกาสเข้าสวนนะคะ ก็ห่างหายไปนานจากการทำคลิปให้เพื่อนๆชมนะคะ ค่ะ สวนของเราก็จะมีพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากนะคะ เป็นกันทุกที่นะคะ ดูแล้วนะคะ ไม่ใช่เฉพาะที่บ้านของยายแมวที่เดียวนะคะเห็นไหมคะ ต้นไม้ของเราหรือพืชผักสวนครัวต้นพริกของเรานะคะรดน้ำทุกวันนะคะ นี่รดทุกวันเลยนะคะ ถึงได้แบบนี้นะคะ ถ้าไม่รดน้ำนะคะ แค่วันเดียวนะคะ เหี่ยวค่ะ เพราะว่าแดดร้อนแดดแรงแดดจัดมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาถางหญ้าบริเวณทางเดินนะคะ แต่เพื่อนๆเห็นไหมคะ บริเวณที่พืชผักของเราอยู่นะคะหญ้าก็เยอะนะคะ แต่รู้อะไรไหมคะ เราอย่าไปถางเขานะคะ หญ้าที่ขึ้นบริเวณที่โคนต้นผักสวนครัวของเรานะคะ เราจะปล่อยเขาไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยเราได้นะคะ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นที่เวลาเรารดน้ำนะคะ ไม่ให้แดดนะคะ หอบเอาน้ำหรือว่าความชุ่มชื้นที่เราลดไปบริเวณโคนต้นนะคะ ไปหมดนะคะทำให้พืชของเราอยู่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่าโอ้ยรกแล้วไปถากไปถอนนะคะ รับรองนะคะ แห้งเหี่ยวนะคะ แค่วันเดียวก็แห้งเหี่ยวนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะนำมาฝากนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบความเกลี้ยงชอบความโล่งก็เอาออกก็ได้นะคะ หาฟางหาหญ้าแห้งๆมาคลุมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ปล่อยไว้แบบนี้นะคะ รอหน้าฝนถากถางทีเดียวก็จะดีนะคะค่ะเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้นะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ยายแมวก็จะลงมือถากถางหญ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีดูแลพืชผักสวนครัวที่ ดีก็แชร์กันมาได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แดดร้อนๆนะคะ รักษาตัวเองนะคะ ระวังจะเป็นโรคลมแดดนะคะ